สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีคนเสียชีวิตแล้วคนป่วยจำนวนมากเลยทีเดียว หลังจากที่รับประทานอาหารเสริมในการลด cholesterol ซึ่งมีส่วนผสมของข้าวยีสต์แดงนะครับหรือ Beni Koji วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเหตุใดจึงเสียชีวิตได้ในมุมมองของผมนะครับ แล้วเรื่องนี้นะมันมีเรื่องอะไรที่เราจำเป็นต้องกังวลมากนะครับ เพราะว่า Beni Koji เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ส่วนผสมในอาหารเสริมเพื่อลด cholesterol เท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนผสมของอาหารชนิดอื่นอีกนะครับ เราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจกันในกรณีนี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็กำลังเป็นที่แตกตื่นกันอย่างมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากมีคนคนหนึ่งไปโรงพยาบาลด้วยอาการไตวายนะครับ แล้วก็เสียชีวิต เคสนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำให้เกิดการแตกตื่นอะไรเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีเคสที่สอง ซึ่งมีอาการเหมือนกันเปียบเลย ซักประวัติกลับไปเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารเสริม Beni Koji นะครับ เพื่อที่จะลด cholesterol ในร่างกาย เขาก็เลยมีการแจ้งไปที่บริษัทผู้ผลิต ซึ่งก็คือบริษัท Kobayashi Pharmaceutical ให้มีการสอบสวนดูซิว่ามันมีปัญหาอะไร ในการผลิตหรือมันมีอะไรเจือปนไหมนะครับ ระหว่างที่เขาส่งเรื่องไปเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอีกสองศพที่เสียชีวิตรวมเป็นสี่ศพแล้ว ด้วยอาการเหมือนกันเปียบเลยนะครับ คือมีอาการไตวายนะฮะ ในข่าวเนี่ยบอกว่ามีปัสสาวะเปลี่ยนสี มีอาการอ่อนเพลียมากนะครับ แล้วก็ปัสสาวะออกน้อยนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เสียเสียชีวิตสี่คนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ เจอผู้ป่วย อีกเป็นร้อยคนเลยทีเดียวที่มีอาการคล้ายกันในกลุ่มนี้ทั้งหมดก็สืบประวัติไปเจอว่ามีการใช้อาหารเสริม Beni Koji นะครับ ทางบริษัท Kobayashi Pharmaceutical เนี่ยก็ออกมา ขอโทษนะครับ มีการตรวจสอบให้หลายๆ มหาวิทยาลัยทำการตรวจสอบอาหารเสริมของเขาเลยนะครับ ดูทั้ง ผลิต ดูการผลิตทั้งหมดนะครับ สืบเองได้ด้วย แล้วก็ให้คนอื่นมาสืบให้ด้วยนะครับ แล้วออกมาขอโทษออกมาเรียกคืนอาหารเสริมทั้งหมดที่ทำจาก Beni Koji นะครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์อะไร ผมอยากจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าไอ Beni Koji เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ เบนิเนี่ยมาแปลว่าสีแดงในภาษาของญี่ปุ่นนะครับ โคจิเนี่ยก็คือเป็นหัวเชื้อที่ทำมาจากเชื้อราอันหนึ่งเพื่อที่จะเอามาหมักข้าวนะครับ ตัว Beni Koji เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นการที่เอาเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อ Monascus purpureus ตัวนี้เนี่ยเวลามันไปหมักกับข้าวแล้วเนี่ยมันจะได้สารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อ Monacolin-K นะครับ Monacolin-K เนี่ย มันมีอีกชื่อหนึ่งว่า Lovastatin นะครับ Monacolin-K คือ Lovastatin ซึ่ง ถ้าใครคุ้นๆคำว่า statin ใช่ไหมครับ คุณไหมฮะ statin เนี่ยก็คือยาลดไขมันที่เราเคยรู้จักกันนั่นเองนะครับ Lovastatin เนี่ย มันก็คือหนึ่งใน statin พูดง่ายๆมันก็คือยาชนิดหนึ่งนั่นแหละที่ใช้ในการลดไขมัน สามารถที่จะผลิตมาจากไอเชื้อราตัวนี้ได้นะครับดังนั้น monacolin K ก็คือ lovastatin ซึ่งมันสามารถที่จะลดไขมันได้นะครับลดไขมัน cholesterol แล้วก็ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ดังนั้นเนี่ยอาหารเสริมชนิดนี้จึงเป็นที่นิยมว่ามันสามารถที่จะเอามากินเพื่อที่จะลด cholesterol และไตรกลีเซอไรด์ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนทั่วไป ทีนี้ไอ monacolin เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวมันมีทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ชนิดด้วยกันไอ monacolin K เนี่ยเป็นตัวที่ลดไขมันได้แต่ตัวอื่นอาจจะลดได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็อาจจะมี สารชนิดอื่นที่ปนอยู่ในนี้ทำให้มันมีส่วนช่วยในการ ทำให้สุขภาพของคนดีขึ้นดังนั้นไอ Beni Koji เนี่ยมันสามารถลดไขมันได้ด้วยตัว monacolin K หรือ lovastatin ที่มีอยู่ในตัวมันรวมทั้งอาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างอื่นที่ปนอยู่ด้วยนะครับ ฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมครับ นะเพราะว่ายา statin กับไอตัวสารประกอบอื่นๆเนี่ยดูแล้วไม่มีปัญหาเลยนะ ถูกต้อง แล้วจริงๆเนี่ยไอ lovastatin เนี่ยมันทำมาเป็นยาให้คนกินด้วยนะครับแล้วก็สามารถลดไขมันได้ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาทำให้เกิดไตวายครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเวลาผมฟังเรื่องนี้ผมเข้าใจเลยว่าอาจจะต้องมีหลายคนที่กังวลเรื่องของการกิน Red yeast rice หรือไอ Beni Koji นี่แหละ นะครับยิ่งตอนนี้รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับสาร statin ซึ่งเป็นยาลดไขมันก็คงจะตกใจกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยถ้าเรากินยาลดไขมันอยู่เนี่ยกิน lovastatin อยู่เนี่ย เราจะตายหรือเปล่าเราจะเป็นไตวายตายหรือเปล่านะครับ ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนว่ายา statin เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไตวายนะฮะแล้วก็ไอตัว Beni Koji เนี่ยตัวมันเองก็ไม่ทำให้เกิดอาการไตวายซะด้วย นะฮะ คำถามก็คืออ้าวแล้วถ้าเกิดตัวมันเองไม่ทำให้เกิดไตวายแล้วทำไมคนไข้ถึงตายกันล่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ Beni Koji นี้มีการใช้มานานแล้วตัวมันเองไม่ได้ทำให้เกิดไตวาย statin มันไม่ได้ทำให้เกิดไตวายยกเว้นกรณีเดียวเลยก็คือถ้ามันทำให้เกิดกล้ามเนื้อตาย นะครับทำให้เกิดกล้ามเนื้อตายหรือที่เราเรียกว่า rhabdomyolysis แบบรุนแรงมากๆนะครับอันนี้แหละที่มันอาจจะทำให้เกิดการไตวายได้ นะครับ ตรงนี้ผมขออธิบายสองอย่าง นะอันนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ผมจะพยายามอธิบายให้ฟัง ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับ ไตวายเนี่ย มันไม่ทำให้คนเสียชีวิตครับ ด้วยตัวมันเองนะไตวายไม่ได้ทำให้คนเสียชีวิตต่อให้ไตวายฉับพลันแค่ไหนคนก็ไม่เสียชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีล้างไตครับ แล้วถ้าเราล้างไตถ้าคนไข้มีปัญหาแค่เรื่องไตอย่างเดียวก็ไม่เสียชีวิต ดังนั้นในกรณีนี้ผมไม่คิดว่ามันจะเสียชีวิตด้วยไตวายเพียงอย่างเดียวน่าจะมีเหตุผลอื่นๆที่ร่างกายส่วนอื่นจะต้องเสียไปด้วยครับ ทีนี้ ต่อให้คุณกิน statin เข้าไปเยอะๆ แล้วบังเอิญเกิดโชคร้ายเป็นภาวะกล้ามเนื้อสลายหรือที่เราเรียกว่า rhabdomyolysis แล้วมันปล่อยสารพิษไมโอโกลบินออกมาจากกล้ามเนื้อไปทำลายไต ต่อให้คุณเป็นภาวะนี้นะ คุณก็ไม่ตายครับ เพราะว่าการล้างไตเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้ ดังนั้นกรณีนี้ส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ด้วยสาร Monacolin-K หรือไอตัว lovastatin ข้างในเลย นะครับ ตัวมันเองไม่มีปัญหา อ้าวแล้วอะไรเป็นปัญหาล่ะถ้างั้น มันมีสารอยู่ตัวหนึ่งครับ ชื่อไอสารตัวเนี้ยมันเป็นชื่อแปลกๆชื่อซิทรินินนะฮะเขา มีการ ค้นพบว่าสารตัวนี้มันอาจจะเกิดขึ้นในปฏิกิริยา การหมัก แล้วไอสารซิทรินินเนี่ยมันเป็นสารที่เป็นพิษต่อไตทำให้ไตมันเสียได้ อย่างไรก็ตามมีสองข้อครับ ข้อแรกก็คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามันไตเสียอย่างเดียวเนี่ยคนไข้ไม่ตายหรอกครับ ล้างไตก็อยู่รอดได้ ข้อที่สองคือทางบริษัทโคบายาชิเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไอเชื้อราที่มันเป็นชนิดที่ผลิตสารซิทรินิน แล้วเขาก็ตรวจสอบแล้วด้วยไม่พบว่ามีสารซิทรินิน แต่ เขาไปพบว่ามันอาจจะมีสารตัวอื่น ซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจใส่เข้าไปในนั้น ซึ่งไม่ได้บอกว่าสารอะไร นะครับ สมมุติฐานของผมก็คือมันมีการปนเปื้อนสารอย่างอื่นเข้าไปในนั้นครับ ซึ่งสารอะไรและจะเป็นสารชนิดเดียวกับที่เขาตรวจเจอหรือเปล่า ผมก็ยังบอกไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการปนเปื้อนแน่นอน นะครับ เพราะว่าเหตุผลอย่างที่เมื่อกี้บอกไปข้อแรกไตวายอย่างเดียวคุณไม่ตายครับ มันล้างไตได้ มันต้องมีเหตุผลอย่างอื่น ที่นอกเหนือไปจากนั้น นะครับอันนี้ชัดๆเลยนะครับ ที่ว่าจะเสียชีวิตได้ อันที่สองตัว lovastatin เองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณตายได้หรอกครับนะ Monacolin-K เนี่ยไม่ทำให้ตายได้ ทีนี้ก็มาถึงว่าเอ๊ะไอสารพิษพวกนั้นที่ที่มันจะทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาได้เนี่ย มันมันคืออะไรมันยังไงกันแน่นะครับ แล้วอะไรที่ทำให้ตายนะครับ สำหรับผมนะ เอ่อ จริงๆถ้าจะบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดไตวายแล้วตายได้เลยเนี่ยมันก็ไม่จริงนะครับผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนโรคไตที่ไตวายแล้วตายได้จริงๆเนี่ยมันมีหลักๆที่ผมคิดออกตอนนี้นะคือสองโรค ที ที พี กับ เอช ยู เอส นะครับ ที ที พี Thrombotic Thrombocytopenic Purpura นะครับ เอช ยู เอส คือ Hemolytic Uremic Syndrome นะครับไอ้สองโรคนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่โรคที่มีปัญหาต่อไตเท่านั้นแต่มันเป็นโรคที่มันมีปัญหาต่อเส้นเลือดเล็กๆทั้งร่างกายเลยทีเดียวก็คือจะมีอาการไข้มีอาการไตวายมีเม็ดเลือดแดงแตกนะครับ พวกนี้เป็นหลักเลย นะ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ทำลายอวัยวะเดียวแต่มันทำลายทุกอวัยวะแล้วภาวะนี้ล้างไตอย่างเดียวคุณอาจจะไม่รอด นะครับมันต้องให้การรักษาพิเศษเพื่อที่จะให้คนไข้รอดจากภาวะนี้ได้ นะ แล้วบางทีมันก็มีสารบางอย่างที่ทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสารตัวนั้นมันปนเปื้อนอยู่ในไอ้ตัว Beni Koji นี่หรือไม่ นะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ถ้าไม่ใช่สองตัวไม่ใช่สองโรคนี้ล่ะ มันเกิดเป็นสารพิษชนิดอื่นล่ะ มันมีสารพิษอีก อื่นๆอีกหลายอย่างที่ทำให้เกิด ไตวายร่วมกับอวัยวะอื่นๆเสียยกตัวอย่างนะครับเช่น ยาฆ่าหญ้าพาราควอต นะครับพาราควอตเนี่ย กินเข้าไปเพียงแค่สองช้อนชาคุณก็ตายแล้วครับนะปริมาณเล็กน้อยอ่ะแล้วคุณคิดดูถ้าสมมติเกิดมันมีไอ้ตัวนี้ปนเปื้อนอยู่ในอาหารเสริมนี้จริงๆนะ กินไปนานๆคุณก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่แค่ทำให้ไตวายเท่านั้นมันยังทำให้อวัยวะอื่นทำงานไม่ได้หัวใจเต้นผิดปกติได้หัวใจวายได้ปอดก็ผิดปกติได้นะครับมีการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมามากมายในร่างกายหลังจากที่เรา ได้รับพาราควอตเข้าไปในร่างกายก็เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนอาจจะคิดไปถึงเอ๊ะญี่ปุ่นเขาเพิ่งจะปล่อยให้น้ำเสียจากโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยลงไปในน้ำมันจะเป็นไอตัวนั้นหรือเปล่านะครับ ก็มันก็คิดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าในน้ำเสียที่มาจากโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยมันก็มีสารกัมมันตภาพรังสีโดยเฉพาะพวกยูเรเนียมนะครับแล้วยูเรเนียมเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดการไตวายได้ร่วมกับอวัยวะอื่นๆที่มันมีปัญหาเช่นไขกระดูกมันทำงานไม่ได้นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเรารู้ว่าสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยสามารถที่จะทำลายไขกระดูกได้ มีปัญหาทางเดินอาหารได้เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็อาจจะมีอาการอื่นๆเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะครับอ่อนเพลียมากนะครับติดเชื้อง่ายร่างกายมีเลือดออกเพราะว่าไขกระดูกมันทำหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดถ้ามันทำหน้าที่ไม่ได้เลย ก็อาจจะมีปัญหาจากสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นส่วนตัวผมคิดว่ามันจะต้องเป็นสารพิษอย่างอื่นนี่แหละที่ปนเปื้อนเข้ามาข้างในนะฮะ แล้ว เอออีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะพูดก็คือว่า ไอ้ Beni Koji เนี่ยตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็นส่วนผสมของยาเอ่อส่วนผสมของพวกสิ่งที่ใช้ในการลด cholesterol นะครับอาหารเสริมในการลด cholesterol แต่ครับแต่มันก็เป็นส่วนผสมของอย่างอื่นด้วย เช่น มิโซะ paste นะมิโซะ paste เนี่ยไอไอตัว paste ที่ทำใช้ใช้เป็นรสมิโซะเนี่ยก็มีส่วนผสมของอันนี้ได้สาเกบางอย่างก็มีได้แล้วจริงๆที่สิงคโปร์ตอนนี้นะครับเขาก็ยกเลิกไม่ให้มีการรับประทานดื่มสาเกชนิดที่ใช้ตัวนี้เป็นส่วนประกอบแล้วครับนะสิงคโปร์ออกมาแล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นขนมปังบางชนิด นะแครกเกอร์บางชนิดก็มีส่วนผสมของ Beni Koji ที่มาจากบริษัทนี้เหมือนกัน โดยเขาลองดูแล้วว่าไอ้ batch ที่น่าจะมีปัญหาของ Beni Koji ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันที่ทำมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนกันยายนของปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าเขาก็ให้ให้ช่วง range ไว้ในช่วงตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่ผลิตไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นตัวที่มีปัญหาซึ่งขณะนี้เขาก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ แล้วผมก็ต้องขอชมเชยเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย Kobayashi Pharmaceutical นี่คือเขาออกมาออกข่าวขอโทษ แล้วก็เรียกคืนทุกอย่างมีการไป ลง ลงประกาศไว้ในเวยป๋อของประเทศจีนด้วยว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่แล้วซื้ออาหารเสริมชนิดนี้ไปเนี่ยขอให้เอามาคืนนะครับ ไต้หวันก็มีเหมือนกันที่ญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันคือไอ้บริษัทเนี้ย Kobayashi Pharmaceutical เนี่ยเขาส่งไอ้ Beni Koji เนี่ยไปให้หลายๆบริษัทบริษัทที่ทำอาหารเสริมนะครับในบริษัทในญี่ปุ่นเองในต่างประเทศด้วยนะครับนี่แหละ ก็คือไม่ใช่แค่อาหารเสริมอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเราต้องไปลองดูเลยว่าไอ้อย่างอื่นแครกเกอร์ขนมปังสาเก มิโซะ paste พวกนี้นะครับมันมีตัวไหนบ้างที่มันมี Beni Koji ในล็อตที่มีปัญหาแล้วมาจากญี่ปุ่น นะครับก็ต้องไปดูกันให้หมดเลยนะฮะ และที่สำคัญ ตอนนี้ผมจะจะขอ อธิบายอย่างหนึ่งคือหลายคนเนี่ยเวลาให้กินยาสแตตินก็ไม่อยากจะกินเพราะว่ากลัวผลข้างเคียงไปฟังคนต่างๆนานามานะครับไปฟังว่าสแตตินมันกินแล้วไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สมองเสื่อมไตอาจจะมีปัญหากล้ามเนื้อสลายต่างๆนานาไม่ดีแล้วก็อยากจะไปใช้วิธีอื่นๆในการลดไขมันแล้วก็ไปเจอเนี่ย Red yeast rice นะครับหรือ Beni Koji เพื่อเอามากินลด cholesterol ข้อที่มันมีปัญหาคือดังนี้ครับ อันแรกอาหารเสริมไม่มีการควบคุมปริมาณและคุณภาพของสิ่งที่อยู่ข้างในโดย อย.หรือ เอฟ ดี เอ ทีนี้พอไม่มีการควบคุมคุณภาพแล้วมันเกิดอะไรขึ้นข้อแรกอาจจะมีสารปนเปื้อนแบบกรณีนี้ก็ได้ ข้อที่สองปริมาณสารสำคัญซึ่งในกรณีนี้คือ Monacolin-K ที่เอาไว้ใช้ลด cholesterol หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ Lovastatin มันอาจจะมีน้อยหรือมีมากก็ได้ นะครับถ้ามันมีน้อยคุณกินไปก็ไม่ได้ผลถ้ามันมีมากก็เออมันอาจจะได้ผลหน่อย นะครับ นี่แหละ คือปัจจัยหลักๆของการที่คุณไปกินอาหารเสริมและที่สำคัญนะครับ คุณต้องกินปริมาณ เยอะพอสมควรในการที่จะให้มันลด cholesterol ถ้าเกิดว่าปริมาณที่มันมีอยู่ในอาหารเสริมชนิดนี้มันมีน้อยมันก็กินเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับดังนั้นจะสังเกตว่าคุณอาจจะมี ความโชคร้ายนะฮะ หลายๆอย่างอย่างแรกก็คือมันอาจจะปนเปื้อนก็ได้เพราะมันเป็นอาหารเสริมไม่ไม่มีการควบคุมอันที่สองคือปริมาณสารสำคัญอาจจะมีไม่เพียงพออันที่สามคือคนที่บอกว่าจะเลี่ยงสแตตินเพราะว่ากลัวให้เกิดปัญหาต่างๆก็นี่เองครับ Monacolin-K คือสแตตินนี่แหละ ตัวมันเองก็สแตตินดังนั้นคุณไม่ได้หลีกหนีสแตตินแต่อย่างใดแต่กลับไปหาสแตตินที่มันอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างมากินเท่านั้นเองนะครับนี่แหละคือปัญหาของการที่คุณไปทานอาหารเสริม เหล่านี้โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คิดให้ดีซะก่อนนะฮะ ยังไงก็ตามตอนนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ คือผมสงสัยว่ามีอะไรปนเปื้อนเข้าไปในนั้นแน่ๆนะฮะ เพราะว่าด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้ด้วย Monacolin-K Beni Koji อะไรพวกนี้มันไม่ทำให้คนเสียชีวิตได้นะฮะ แล้วบางคนอาจจะวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ถ้าเรากิน statin แล้วไปกินกับอย่างอื่น เช่น คุณไปกินกับยาลดไขมันบางตัว gemfibrozil fenofibrate กินแอลกอฮอล์เข้าไป กินยาบางตัวแล้วมันจะไปตีกันแล้วเกิดทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่านะครับ สำหรับผมผมคิดว่าไม่นะฮะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นคงจะมีการเสียชีวิตมาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่คุณเริ่มกินไอ Beni Koji นี่แหละ ตั้งแบบหลายสิบปีแล้วมันไม่ใช่ควรจะมาเป็นเอาตอนนี้ ดังนั้นสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเสียชีวิต เพราะว่ามีสารปนเปื้อนอะไรบางอย่าง แล้วทำให้เกิดไตวายร่วมกับอวัยวะอื่นๆที่เสียไป เพราะว่าอย่างที่บอกไตวายอย่างเดียวคุณไม่ตายครับ คุณต้องมีอย่างอื่นแน่ๆ นะฮะ แน่ๆเลยด้วยที่ เป็นแล้วเออมันรวมกันแล้วทำให้เสียชีวิต เพราะไตวายอย่างเดียวคุณล้างไตคุณก็รอด แต่มันต้องมีอย่างอื่นอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไร เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ออก อ่าไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมามากกว่านั้น ไม่ได้บอกว่า เอ๊ะเขามีอาการอย่างไร ผลเลือดผิดปกติตรงไหน มีอวัยวะของคนไข้อะไรที่เสียไปบ้างนะครับ แล้วก็จริงๆผมต้องขอชมเชยประเทศญี่ปุ่นนะ ที่บริษัทต้นเรื่องเนี่ยออกมาขอโทษ แล้วก็ใน Website ของ Kobayashi Pharmaceutical เนี่ยเขามาอัปเดตเลยแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างนะครับ มีการเรียกคืนอะไรบ้างนะครับ คือโปร่งใสชัดเจนแล้วแบบทำผิดแล้วก็ขอโทษอ่ะ มันสุดยอดมากขนาดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ย ของญี่ปุ่นที่ได้รับสารตัวนี้ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่รับประทานอาหารเสริมตัวนี้อยู่ อ่า ตอนนี้เราคงต้องหยุดไปก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ